มาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับจ่าหนุ่ยเมืองเกินครับ คลิปนี้มาพ้อกันช่วงเดือนเมษาเด้อนี่เอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง ช่วงเดือนเมษาหน้าร้อน บรรยากาศสิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ อีสานบ้านผม แห้งแล้งครับ มันแห้งแล้งก็เพราะช่วงหน้าเมษานี่แหละครับ ถ้าเป็นฤดูฝน หน้าฝนก็น้ำเต็มหมดล่ะครับแถวนี้ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งครับ นี่ช่วงเที่ยงเที่ยงเอางัวไป กินน้ำครับ ได้เวลากินน้ำ ล่ามไว้ให้เขากินหญ้าอยู่นะครับ นี่พอปลดจาก อ่าลักล่ามไว้เนาะกับมันเขาก็ฮู้อยู่แล้วนี่เดินดิ่งไปหาบ่อน้ำเลยครับเนี่ย บ่อน้ำที่เราขุดไว้เนาะ มันก็สิมีน้ำอยู่ช่วงหน้าแล้งก็สิมีน้ำอยู่ในบ่อนี่ครับ ย่างตรงดิ่งมาเลยครับ ไปหาสระน้ำครับ หน้าแล้งก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับ อีกเดือนหน้าพฤษภามิถุนาก็สิมีฝนมาพี่น้องน้ำเต็มหมดแล้วครับแถวนี้ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะอีสานบ้านข่อยร้อยเอ็ดปทุมรัตต์ครับผม อากาศก็ร้อน แดดก็ร้อนครับพี่น้อง เอางัวมากินน้ำครับ เอาวัวกินน้ำ ยาม เที่ยงเที่ยงเดือนเมษานะครับผม ครับ บรรยากาศ แดดก็ร้อนพี่น้องเอ้ย